สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ฟุตบอลฮีโร่ที่จะช่วยคุณได้ทุกสถานการณ์ในวงการลูกหนังฟุตบอลทั่วโลก โดยเราจะมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลของแต่ละทีมมาฝากทุกท่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นั้น อยากจะฝากอะไรไว้สักนิดนึงนะครับ ใครที่อยากจะได้ทีเด็ด วี ไอ พี แบบหนึ่งคู่เน้นๆ การันตีความแม่น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนจะมีแจกแค่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็มีกติกาง่ายๆเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกับเรา โดยสมัครเริ่มต้นมีแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น และบอกว่ามาจาก Channel Football Hero คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับโปรโมชั่นสมัครสมาชิกใหม่ สามร้อย บาท ฟรีโบนัสอีก สองร้อย บาททันที เล่นได้สามารถถอนออกได้เลย และเมื่อเติมเงินครั้งต่อไปจะได้รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดฝาก เว็บเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากถอนรวดเร็วไม่เกิน ห้า นาที ใครที่อยากจะสมัครเดี๋ยวผมจะลงลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วให้แจ้งกับพนักงานด้วยว่าต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ทีเด็ด วี ไอ พี แบบแม่นๆและเว็บดีๆ ไว้เล่นทุกวันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยกันนะครับผมวันนี้มาเจอกับพวกเราแล้วฟุตบอลฮีโร่สองคู่ทีเด็ดในวันนี้ก็คือมาดูดูคู่แรกกันเลยในศึกลาลิกาสเปนระหว่างทีมเรอัลโซซิดาดอันดับเจ็ดของตารางที่กับกรานาดาอันดับสิบของตารางคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงเรทราคาที่เรอัลโซซิดาดเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนั่นเองและเรามาดูสถิติห้าเกมหลังสุดกันบ้างเรอัลโซซิดาดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันส่วนทางฝั่งของกรานาดานั้นชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกม นะครับและเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยทางฝั่งของเรอัลโซซิดาดในเกมล่าสุดที่บุกไปแชร์แต้มจากเลมันเต้มาอย่างสุดมันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้มีสี่สิบเจ็ดแต้มนะครับผม ทีมหลังอันดับเจ็ดของตารางส่วนสภาพทีมก่อน ทำศึกในวันนี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บถึงหกรายด้วยกันคือลูก้า ซันเกาลีแอนเดอร์ เกวาร่า อาเซีย เอียราเมนดี อัดนัน เยนุไซ จอห์น บาวิสตา และ โคเซบา ซาวดัวล้วนมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดส่วนดาบิด ซูลูตูซาต้องทดสอบความฟิตว่าจะลงสนามช่วยทีมได้หรือไม่และในเกมนี้คาดการณ์ว่านายทัพใหญ่จะวางหมากมาในระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม วางมิเกล โอยาซาบาล วิลเลียน โจเซ่ และโปตูยืนเป็นสามประสานแนวรุกคอยลัดตะข่ายในแดนหน้าส่วนแดนกลางจะใช้มิเกล โมริโน ยูกอร์ ซูเบเดีย และมาร์ติน เออร์เดโก เป็นตัวสนับสนุนสร้างสรรค์โอกาสให้กองหน้าอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับและเรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนกรานาดากันบ้างในเกมล่าสุดพวกเขาทำได้เพียงเปิดบ้านเจ้าบาเลนเซียมาด้วยสกอร์สองประตูสองในเกมลีกจากนัดล่าสุดส่วนสภาพทีมก่อนทำศึกในวันนี้มีลิสต์ผู้เล่นบาดเจ็บถึงห้ารายด้วยกันคือเนเดอร์ โลซาโน กีนี่อเล็ก มาติเนส อังเคล มอนโตโร และมักซิม โกนาลงล้วนมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดส่วนอัลบาโร บาติโยรอเช็คความฟิตว่าจะลงสนามได้หรือไม่นะผมโดยเกมนี้คาดการณ์ว่าพวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่นแบบ สี่ สี่ สอง วางโรเบโต โซราโดกับคาร์ลอส เฟอร์นันเดส ส่งลงสนามผนึกกำลังคอยลากสกอร์ในแดนหน้าส่วนแดนกลางจะใช้งานยันเคล เอเรล่าจับมือกับยานอิเกตินะครับผมคอยบัญชาเกมในแดนกลางสนับสนุนกองหน้าอีกทีนั่นเองและเรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ก็เลยก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าช่วงนี้ก็ฟอร์มกำลังร้อนแรงของทั้งสองเลยทีเดียวทางฝั่งของเรอัลโซซิดาดนั้นผลงานการเล่นในบ้าน ห้าเกมล่าสุดนะครับผมเก็บชัยไปได้สองเกมด้วยกันนะครับก็อยู่อันดับเจ็ดของตารางในตอนนี้ส่วนทางฝั่งของกรานาดานั้นผลงานการเล่นนอกบ้านนั้นทำออกมาได้ เพียงแค่ชนะเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นจากห้าเกมหลังสุดนะผมถือว่าผลงานนั้นค่อนข้างแย่กันเลยทีเดียวและ ความน่าจะเป็นก็คือมาดูกันเลยทางฝั่งของเรอัล โซเซียดาดนั้นจะเป็นฝ่ายต่อครึ่งครบลูกคู่นี้ดูแล้วนะครับผมขอลองไปทางฝั่งของกรานาดาดูแล้วบุกไปเฉือนชัยได้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วเรามาดูกันต่อในคู่ที่สองกันเลยก็เป็นในศึกลาลิกาสเปนเช่นกันนะผลระหว่างทีมเรอัลมาดริดอันดับหนึ่งของตารางที่เจอกับอาลาเบสอันดับที่สิบเจ็ดของตารางคู่นี้ในเวลาตีสามตรงเรทราคามาที่เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่อสองลูกนั่นเองและเรามาดูสถิติห้าเกมหลังสุดกันบ้างเรอัลมาดริดชนะห้ายังไม่เสมอใครแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะผม ส่วนทางฝั่งของอาลาเบสนั้น ยังไม่ชนะใครแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมด้วยกันนะครับและเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันเลยเรอัลมาดริดเกมล่าสุดเขาบุกไปเก็บสามแต้มกับแอตเลติกบิลบาโอมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ทำให้ทีมขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงโดยมีเจ็ดสิบเจ็ดแต้มห่างจากอันดับสองอย่างบาร์เซโลนาเพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นโดยเกมนี้ต้องหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะรวมสามรายคือนาโชที่มีการบาดเจ็บส่วนแดเนียลคาบาคาวกับเซอร์กิโอรามอสติดโทษแบนทั้งคู่หมดสิทธิ์ลงสนามและเป็นข่าวดีที่เอเซนาซากลับหายเจ็บกลับมาลงซ้อมและรอเช็คความฟิตอีกทีว่าจะลงสนามได้หรือไม่ซึ่งคาดการณ์ว่านายทัพใหญ่อย่างซินดินซีดานจะวางหมากมาในระบบการเล่นแบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง วางคาริมเบนเซม่าจับมือกับวินิซิอุส จูนิออร์ลงทำหน้าที่ประสานงานคอยลากสกอร์ตาข่ายในแดนหน้าส่วนในการจะใช้งานอิสโก้คอยบัญชาเกมในแดนกลางยืนเป็นหน้าต่ำคอยสร้างสรรค์โอกาสให้ทีมอีกทีนึงนั่นเองและเรามาดูทางฝั่งของอาลาเบสกันบ้างเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปพ่ายแล้วบายาโดลิดมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้มีเพียงสามสิบห้าคะแนนห่างจากพื้นที่ หนีตกชั้นเพียงหกคะแนนโดยเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะคือเฟอร์นันโด ปาเซโก ฟอเรสกับรูเบน ดูอาซึ่งคาดการณ์ว่าเฮดโค้ช จะวางหมากมาดูการเล่นแบบ สี่ สี่ สอง จะวางลูคัสเปเรสกับโคเซลู ลงเป็นกำลังหลักเดินเกมคอยล่าสกอร์ในแดนหน้าส่วนในการใช้งานของวิกเตอร์กัมมาซาร่าควงแขนกับโทมัสปีนาคอยคุมจังหวะเกมในแดนกลางปั้นเกมเสริมเกมรุกตามสูตรนั่นเองและเรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยก็ถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดนั้นจะอยู่นำเป็นจ่าฝูงแต่ก็แข่งมากกว่าไปนัดหนึ่งนะผมที่มีบาร์เซโลนาตามตูดมาติดๆมีเจ็ดสิบหกคะแนนนั่นเองผลงานนั้นค่อนข้างดีนะผมชนะ เจ็ดนัดรวดนะครับผมส่วนผลงานการเล่นในบ้านนั้นก็ชนะสี่นัดรวด แถม ยังไม่แพ้ใครติดต่อมาถึงห้าเกมติดด้วยกันนะครับผม และเรามาดูทางฝั่งของอาลาเบสกันบ้างผลงานค่อนข้างแย่กันเลยทีเดียวห้าเกมหลังสุดยังไม่ชนะคู่แข่งแล้วก็แพ้ไปทั้งหมดห้าเกมด้วยกันส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านนั้นยังไม่ชนะคู่แข่งมาแล้วถึงห้าเกมติดด้วยกันนะครับผมถือว่าผลงานค่อนข้างแย่กันเลยทีเดียวและด้วยเหรียญราคาไม้จากฝั่งของเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่อสองลูกคู่นี้ขอต่อไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดสองลูกมาแน่รอแค่ลูกสามกินเต็มอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วเรามาสรุปสองคู่ที่เด็ดในวันนี้กันเลยก็คู่แรกเรอัลโซเซียดาดกับกรานาดาคู่นี้ขอลองไปทางฝั่งของกรานาดาและคู่ที่สองเรอัลมาดริดเจอกับอาลาเบสคู่นี้ขอต่อไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดนั่นเอง แต่ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากเข้ากลุ่ม Line วี ไอ พี ที่มีทีเด็ดสายบอลตรงส่งตรงจากประเทศอังกฤษการันตีความแม่น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีคนนำเล่นบอลสด จะเป็นแอดมินที่คอยพาทุกคนเล่นและบวกกันในกลุ่ม ทุกวันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟุตบอลฮีโร่ของพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ ก็เอาเป็นว่าแล้วส่วนใครอยากจะได้ทีเด็ด นอกเหนือจากนี้แบบ วี ไอ พี นะครับผมการันตีความแม่น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมบวกกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังมีการแจกสเต็ปในกลุ่ม Line วี ไอ พี กันด้วยนะกันนะครับผมเอาเป็นว่าใครอยากเข้ากลุ่ม Line มีกติกาง่ายเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกับเราสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น และบอกว่ามาจาก Channel Football Hero นะครับผมคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับโปรโมชั่นสมัครสมาชิกสามร้อยบาทขึ้นไปฟรีโบนัสสองร้อยบาททันทีนะครับผมเล่นได้สามารถถอนออกได้ทันทีนะครับเว็บเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนรวดเร็วไม่เกินห้านาที ถ้าใครอยากสมัครเดี๋ยวผมจะลงลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมเมื่อสมัครเสร็จแล้วให้แจ้งกับพนักงานได้ว่าต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมเพียงนี้คุณก็จะได้ทีเด็ด วี ไอ พี แบบแม่นๆและเว็บดีๆไว้เล่นทุกวันเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม ข้อมูลดีๆและทีเด็ดแม่นๆแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ